นี่เตะดึกยังไม่พอนะฮะ เตะคู่สุดท้ายนะฮะ ฟอร์มการเล่นของแมนยูในครึ่งแรก แม่งพาแฟนบอลง่วงอีก <laughs> ดู อย่างเซ็งเลยนะ คือ Passion นัดที่แล้วอ่ะ ที่สามารถพลิกกลับมาชนะ แอสตันวิลล่าได้ สามสอง อ่ะ ทำไมโมเมนตัมมันหายไปไหนอ่ะ เกมนี้ทำไมมันดูแบบ เนิบเนิบเหนื่อยๆ โอกาสลุ้นในการจบสกอร์ก็น้อยมาก คือแบบแทบจะไม่มีโอกาสที่จะยิงเข้ากรอบเลยนะฮะ ดูแล้วแบบ โอ้โห จะหลับบอกเลย แม่ง แม่งจะหลับนี่พักครึ่งนี่ตีหนึ่งครึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห แมนยูเล่น ตัวผู้เล่นที่ส่งลงสนามวันนี้ก็เปลี่ยนแค่ตัวเดียวคือ ลาสมุทฮอยลุนลงไม่ได้เพราะป่วยนะแล้วก็เอาแรชฟอร์ดไปเป็นหน้าเป้าแทน เอาจริงผมนี่แบบแมนยูนี่ถ้ามันไม่เจ็บมันก็ต้องป่วยนะ เฮ้ย ดูแล้วปวดกระบาลแทนจริงๆเลยว่ะ ปวดกระบาลแทนแฟนบอลนี่แบบ เออ ทำไมถึงแบบตัวผู้เล่น ทำไมมันป่วยกันง่ายขนาดนี้วะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ก็ฟอร์มการเล่นในครึ่งแรกเนี่ย คือโดยภาพรวมเนี่ย มันก็พอๆกันทั้งคู่อ่ะ ทั้งฟอเรสต์ทั้งแมนยูอ่ะ เออ เพียงแต่ฟอเรสต์จังหวะหน้าหวาดเสียวดูจะมีมากกว่าแมนยูนิดนึง อ่า คือทั้งสองทีมไม่ได้แบบ คือมันก็เปิดหน้าสู้ด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ เอ่อ เอาฝั่งฟอเรสต์เจ้าบ้านก่อน เวลาเขาบุกมาก็ อย่างน้อยเนี่ย ทางฝั่งซ้ายเนี่ย แม่ง แม่งมีโอกาสเปิดขึ้นมาหลายครั้งเหมือนกัน ฝั่งไอ้วานบิซาก้าเราเนี่ยแหละ ไอ้โอล่า ไอน่า อะไรพวกนี้มันมีโอกาสที่จะเปิดขึ้นมา เพียงแค่ว่ามันก็ยังเปิดไม่ดี แล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าเป้าหมายที่เป็นหัวของคริสวูดมากสักเท่าไหร่นะ แต่ฟอเรสต์เองเขาก็มีโอกาสที่จะยิงตะบันยิงเนี่ยประมาณ สองสาม ครั้งมั้งที่ที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มีต้นเกมที่ยิงแล้วก็ไปติดหัวของไอ้คอบี้ไมนูฮะ แล้วก็ยิงลูกหนึ่งที่ไปติดใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ คือแม่เอ่อติดวันวิซาก้าที่บล็อกไว้ได้ คือจะบอกฟอเรสต์ยังมีโอกาสที่จะง้างเท้ายิง เวลาบุกขึ้นมา ส่วนฝั่งแมนยูนี่ โอ้โห แม่ง พอกันทั้งสองฝั่งเลยวันนี้ ฝั่งขวาเป็นแอนโทนีฮะ ฝั่งซ้ายเป็นกานาโช ไอ้กานาโชก็ไม่ค่อยได้บอลมากสักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาโลพอได้บอลก็เติมขึ้นไปปุ๊บ ก็ไปมักไม่ค่อยจะถึงกรอบเขตโทษก็จะเสียบอล จ่ายยัดเข้ากลางคือแมนยูพอหลายจังหวะมากเกินไปอ่ะ นักเตะฟอเรสต์เขาก็วิ่งเข้าหาแล้วปึ๊บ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 มาแล้วซ้อนสอง หน้ากรอบเขตโทษยัดเข้าไปเสียตลอดนะฮะ ฝั่งขวาเนี่ย เหมือนจะต่อบอลกันดูดีนะฮะ ปุ๊บพอไปปุ๊บจังหวะเหมือนจะไปต่อได้ อย่างแอนโทนีเนี่ยเหมือนจะไปต่อได้ก็ไปต่อไม่ได้ พอยึกยึกยักเพื่อนไม่มาไม่รีบจ่าย แม่งก็โดนฟอเรสต์เขาบีบพื้นที่ปุ๊บออกเส้นข้างสนามไป หรือบีบให้แบบแมนยูก็ต้องคืนหลัง ก็เป็นซะอย่างเนี้ย คือแบบไอ้แรชฟอร์ดที่ไปเล่นเป็นกองหน้า แม่งก็ไม่ได้บอล เออ พอลงไถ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 มาถอยต่ำมามาเก็บบอล ก็ไม่มีตัวรับบอลในกรอบเขตโทษ อืม ดูแล้วแบบ เฮ้ย ไปไหนหมดเนี่ย passion นัดที่แล้วนี่เปลี่ยนแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยเนี่ย เปลี่ยนแค่ฮอยลุนออกแล้วเอาแรชฟอร์ดลงมา แต่ทำไมมันยังดูไม่กระตือรือร้นมากสักเท่าไหร่นะ และเกม เกมรับก็อย่างที่บอก ก็โดนฟอเรสต์เขาบุกมาเป็นพักๆ อะไรอย่างเงี้ย แดนกลางก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะเบรกได้ตลอดนะฮะ คือวันนี้เรายังไม่ค่อยเห็นการเปิดสวยๆของบรูโน่หรือคริสเอริกเซนมากสักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะต่อบอลออกริมเส้นซะมากกว่า แล้วก็ไปได้ไม่สุดทางก็โดนบล็อกเอาไว้นะ ไม่รู้ว่าเป็นครึ่งแรกที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วง่วงมากเลยนะฮะ คือแมนยูมันต้องกระตุ้นตัวเองมากกว่านี้ คือ คือพอขึ้นไปได้ก็ไถขึ้นหลังอะไรเงี้ย อืม มันก็ดูแบบเดิมๆนะ แบบเหมือนมึงไม่รีบอ่ะ เหมือนมึงค่อยๆเล่นอ่ะ เออ แล้วเกมรุกมันก็ดูแบบช้า ดูไม่ค่อยเข้าขาการซักเท่าไหร่ จังหวะเปิดได้ก็ไม่รู้นะ ผมคิดในมุมมองของแฟนบอลอย่างผมเองก็ทำไมมึงไม่เปิดวะ ผมก็คิดรู้ในใจไม่ ไม่ ไม่เปิดวะ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะ แมนยูถ้าไล่กดดันเยอะๆ ผมว่าไอ้ฟอเรสต์มันก็เป๋เหมือนกันนะ จริงๆมีช่วงหนึ่งที่แมนยูแม่งไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้ แล้วฟอเรสต์เขาก็จ่ายเสีย และแมตต์เทอร์เนอร์ที่เป็นโกของฟอเรสต์อ่ะ เปิดบอลเสียทุกลูก จริงๆแมนยูแม่งไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้แบบเนี้ย ผมว่ามันน่าจะยังพอได้ลุ้นมากกว่าที่จะมาค่อยๆเล่นแบบเนิบๆ ค่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้ ไม่มีช่องก็คือหลัง พอจะยัดเข้ากลางก็ช้าโดนเขาแย่งไปได้หมดอะไรเงี้ย มันดูแบบเหนื่อยๆ <laughs> เชียร์ Nohn United นะฮะ มานั่งสำรองของเราเนี่ยก็ ตัวที่เป็นเกมรุกนะก็มีแค่ฮันนิบาล อ่า อันนี้ก็บ้าวิ่งอย่างเดียว บ้าวิ่งกับบ้าทำฟาวนะฮันนิบาล อามัดเดียโล อ่า หายเจ็บกลับมาซ้อมกับทีมได้สามสัปดาห์แล้วก็ ก็พอจะ อ่า ฟา ฟาคุโดเพสตี้กับอามัดเดียโล ผมว่าถ้าไอแอนโทนีแม่งตื้อๆ ก็เอา เอาสองคนเนี้ย คนใดคนหนึ่งลงมาแทนก็ได้นะ อาจจะมีอะไรที่แตกต่างก็ได้ มีแม็กโทมิเน่ฮะ ก็เท่านั้นฮะ แล้วก็เลกิลอนอีกหนึ่งคนนะครับ ผมก็รู้ว่าพูดยากนะฮะ มาดูสถิติในครึ่งแรกกันหน่อยดีกว่านะฮะ ครึ่งแรกจบไปเนี่ย แมนยูครองบอล ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟอเรสต์เนี่ย สี่สิบเจ็ด ก็สูสีอย่างที่บอก ผัดกันผัดกันผัดกันบุกผัดกันรับนะฮะ แต่ว่าโอกาสยิงเนี่ย โอกาสลุ้นเนี่ยของฟอเรสต์มีมากกว่า หก ครั้ง แม้ว่าจะยังไม่เข้ากรอบก็ตาม แต่ว่ามันอย่างน้อยมันได้โอกาสง้างเท้ายิงอ่ะ เฉียวเสาเฉียวคาน อ่า ก็ยังพอได้ลุ้นนะฮะ ติดบล็อกบ้าง อ่ะ ก็ยังพอได้หวาดเสียว ส่วนแมนยูโอกาสยิงครั้งเดียว แล้วก็เข้ากรอบครั้งเดียว โอ้โห บอกเลยว่าอาการน่าเป็นห่วงนะฮะ อืม คือ คือแมนยูอ่ะ เอาจริงอ่ะ คือถ้า ถ้าดูจากครึ่งแรกอ่ะ ผม ส่วนตัวนะ ผมว่าแมนยูแม่งเอาฟอเรสต์ลงได้ แต่ว่ามึงต้องนึกถึงครึ่งหลังที่เจอกับแอสตันวิลล่าในเกมที่แล้วแบบที่มึงฮึดน่ะ ฮึด มึงฮึดอยากจะเอาชนะคู่ต่อสู้ มึงต้องเป็นแบบนั้นเว้ย ถ้าแบบมึงค่อยๆนับนาบเนิบๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย บอกเลยว่ามันก็จะเป็นแบบครึ่งแรก บอลก็จะไปเสีย จังหวะบอลมันช้าปุ๊บมันก็จะเสร็จทาง Nottingham Forest เหมือนกัน จริงๆก็ไม่ใช่ว่า Forest แม่งจะ จะแบบไม่มีช่องให้เจาะเลย มันก็มี แต่ว่าแมนยูมันจะไปทำบอลเสียกันซะก่อน มัวแต่แบบไปเคาะเคาะกันในพื้นที่แคบสุดท้ายโดน ฟอเรสต์เข้าบีบพื้นที่มาเรื่อยๆปุ๊บก็ต้องคืนหลัง ไม่ก็โดนสกัดออกข้างเงี้ย ก็ดูแล้วก็ต้องลุ้นต่อกันในครึ่งหลังก็พูดยากนะฮะ คุณอีสบอกว่าใช่ครับ คุณเจริญบอกว่าทีมเราทำไมป่วยทั้งทีมเจ็บเจ็บเยอะจัง อืม <coughs> ผมว่ามันต้องพิจารณานะว่า เอ้ย มันซ้อมไม่ดีหรือเปล่า หมายถึงการซ้อมผิดอะไรตรงไหนหรือเปล่า การเล่นมันผิดอะไรตรงไหนหรือเปล่า ต้องดูว่าเจ็บเนี่ย เจ็บจากไหน เจ็บจากการซ้อม เจ็บจากการเล่น แล้วการดูแลนักเตะของทีมพยาบาล ทีมกายภาพ มึงทำแบบไหน ทำไมนักเตะมันถึงเจ็บ มันถึงป่วยกันได้ง่ายแบบนี้ นัดก่อนก็เพิ่งเสียลูกชอไป เพราะว่าเจ็บเล็กน้อย นี่ขนาดเจ็บเล็กน้อยนะ นี่ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งยังไม่กลับมาเลย เออ เออ ดูแล้วแบบ ดู ดูไปก็ ดูไปก็เซ็งไอ้ห่าแม่ง มึงนี่แบบ เจ็บเยอะเกินอ่ะ คุณนฤมลบอกว่าเทนฮากออกไป เออ คุณประกาศสิทธิ์บอกว่าสงสัยต้องโดนก่อน ปวดตับกับแมนยู ถ้าโดนก่อนเนี่ย วันนี้ยังดูสภาพทีมในครึ่งแรกยัง ยังหาโอกาสที่จะยิงเขายากเลย ยังคิดว่า เอ๊ะ จะกลับมายังไง ถ้า ถ้าโดนยิงก่อน จริงๆ มึงไม่ต้องรอโดนเขายิงก็ได้นะ แมนยู มึงกระตุ้นตัวเองอะ แบบนัดที่แล้วอะ เออ ลงไปวิ่งสู้ฟัดวิ่งแบบหมาบ้าไล่กัดคู่ต่อสู้อย่างเงี้ย เออ ผมว่ามันยังโอเคมากกว่าที่จะมาเล่นแบบเดิมๆ เนิบๆ น่าเบื่อน่าเบื่อแบบในครึ่งแรกแบบนี้นะ คือครึ่งครึ่งหลังอ่ะถ้าผมมองว่าจะเผด็จศึกฟอเรสต์คือหนึ่งแมนยูต้องจังหวะบอลมันต้องเร็วขึ้นเว้ยแต่ว่าก็อยากจะให้แม่นยำแหละนะแต่เร็วขึ้นแล้วก็ต้องบอลยาวเนี่ยต้องมีให้เห็นบ้างอ่ะเพราะว่าเอ่อเวลาที่เราจะล่อฟอเรสต์เขาบุกขึ้นมาหน่อยก็ได้แล้วก็ปุ๊บซัดบอลยาวกานาโชเองก็มีความเร็วไอแอนโทนีก็มีความเร็วมันก็เนี่ยใช้พื้นที่ว่างเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์บ้างเลยฮะแล้วก็มันก็ไปคุยกับแรชฟอร์ดมึงจะรับส่งบอลกันยังไงก็คุยกันให้ดีๆฮะแล้วก็แถวสองมีขึ้นมาบ้างบรูโน่ เฟอร์นันเดสอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่แบบว่าไปทางออกด้านข้างกันหมดถอยไม่อยู่กลางต่ำอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อเวลาบอลจ่ายยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษอ่ะสมมุติถ้าแรชฟอร์ดไม่ได้ไม่มีแถวสองคอยตบมันก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็ลูกเตะมุมลูกนิ่งทั้งหลายอ่ะเห็นไหมไอ้มอร์แกนกิฟไว้มันเปิดมาทีมันก็โค้งเข้าหาประตูฮะคริสวูดเนี่ยเขารอทำประตูแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ถ้าสมมติคริสวูดทำทำประตูไม่ได้เขาอาจจะแบบมงย้อนกลับมาให้หลายๆคนที่เขารอแถวสองเนี่ยตะบันเข้าไปก็ได้นะดังนั้นแมนยูก็ต้องระวังให้ดีๆการเสียฟาวล์หรือการเตะทิ้งออกโดยที่ไม่จำเป็นนะครับผมแล้วก็แดนกลางเบรกได้เบรกนะไม่ใช่แบบโอ้โหปล่อยให้มันทะลุทะลวงมาง่ายมากสักขนาดนี้ยังดีที่ครึ่งแรกเนี่ยเวลาแมนยูเสียบอลเนี่ยยังลงกันมาเร็วแล้วก็ไอ้ฟอเรสต์เองเขาก็เข้าทำกันช้าด้วยนะมันก็เลยทำให้แมนยูเนี่ยยังไม่โดนลงโทษมากสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูบอลกันในครึ่งหลังนะแล้วเดี๋ยวจบเกมมาคุยกันว่าวันนี้แมนยูกับฟอเรสต์จะจบลงแบบไหนดูในฐานะแฟนบอลแล้วรู้สึกว่าความมั่นใจที่จะเก็บสามแต้มนี่นี่มันแบบเดายากจริงๆเลยนะฮะสำหรับแมนยูกับฟอร์มในครึ่งแรกแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคไปดูบอลแล้วเดี๋ยวจบเกมมาคุยกันฮะ